พี่คะพี่คะพอดีว่าใช้
ดีค่ะ
TPARTNER อยู่อะค่ะ เห็นเขาบอกว่ามา wrap กระเป๋าที่เนี่ยได้ส่วนลด10%ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยได้จริงด้วยเหรอคะ
แล้วใบนี้เลยไหมคะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือ wrap ได้เลยใช่ไหมคะ
รับได้เลยค่ะ
งั้นฝาก wrap หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ปกติใช้เวลานานไหมคะที่จะ wrap
ไม่นานเลยค่ะเวลาในการ wrap อะค่ะ ไม่ถึง 5 นาที
อืม
ใช่
แล้วนอกจากการเลอะแล้วแบบ wrap ช่วยอะไรได้อีกบ้างคะ
การ wrap กระเป๋าอะค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มา wrap ก็จะกันกระแทกค่ะกันสิ่งของด้านในสูญหาย แล้วก็หลักๆเลยก็คือเผื่อลูกค้ากระเป๋าของลูกค้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะตัวล็อกล็อกไม่ได้หรือว่ามีปัญหากลางสนามบินอะไรเงี้ยลูกค้าก็สามารถมา wrap เพื่อที่จะป้องกันสิ่งของด้านในได้
แล้วโปรโมชั่น 10%นี่ใช้ที่สนามบินไหนได้บ้างคะ
โปรโมชั่น 10%ของ TPARTNER นะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง 3 สนามบินเลยก็คือสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ แล้วก็สนามบินดอนเมือง แล้วก็จะเป็นสนามบินภูเก็ตค่ะ
อันนี้คือ wrap แน่นหนามากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เราจะ wrap ไป 2 รอบค่ะ แล้วเราก็จะติดฟิล์มเหลืองไปให้ 80%นะคะ เพื่อที่จะปกป้องกระเป๋าของคุณลูกค้าอีกขั้นหนึ่งค่ะ
ตรงคันชักคือกรีดด้วยไหมคะ
กรีดเปิดให้ค่ะ จะได้จับได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้า
นี่ขอบคุณนะคะ แกะยังไงอะคะ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะคุณลูกค้าแกะง่ายเพราะเรามี safety cutter แถมไปให้นะคะ จะอยู่ด้านบนของกระเป๋า สามารถจับตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็กรีดได้เลยค่ะ
นี่ราคาเท่าไหร่อะคะ
ปกติราคา 250 บาทค่ะ จะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็สนามบินดอนเมืองค่ะ ส่วนสนามบินภูเก็ตเนี่ยจะราคา 350 บาท แต่ถ้าลูกค้าใช้กระเป๋า TPARTNER นะคะ เรามีส่วนลดให้หน้าร้านทันทีเลยค่ะ 10%จาก 250 บาท ก็จะเหลือ 225 บาท แล้วก็จาก 350 บาท ก็จะเหลือ 315 บาทนั่นเองค่ะ
อุ้ยถูกมากเลย อันนี้คือใบใหญ่ขนาดนี้ก็คือ 250เหรอคะ
ใช่ค่ะ ราคาเดียวทุกไซส์ทุกขนาดค่ะ
อืม อุ้ยราคาดีมากนึกว่าจะแพงกว่านี้แถมแบบมีลด 10%ไปให้อีกด้วย
ใช่ค่ะ
อุ้ยดีมากเลยค่ะอุ้ยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจ่ายตังค์เลย
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ อุ้ยทุกคนดูดิ ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาที แล้วก็ราคาดีมากด้วยนะคะทุกคนดู กระเป๋าคือ wrap แน่นหนามาก ใครใช้ TPARTNER อยู่นะคะ เราแนะนำมา wrap ที่ Mrs.Wrap ได้เลย เขามีถึง 3 สาขาด้วยกันนะคะ ที่สนามบินสุวรรณภูมิดอนเมืองแล้วก็ภูเก็ต ใครที่แบบเดินทางไปที่สาขาไหนนะคะ ก็คือไป wrap ได้เลย ใครที่กลัวกระเป๋าเปื้อนหรือกระเป๋าเลอะเนี่ย แนะนำให้มา wrap แนะนำค่ะที่ Mrs.Wrap ได้เลย